ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 27 มีนาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ เทนฮากเล็ง2แข้งอาแจ็กร่วมทัพหากได้คุมแมนยู โดยทางเอริกเทนฮากเตรียมจะดึงตัวอันโทนีมาติอุส โดสซันโตสกับทางไบรอัน กราเวนสเบิร์กสองลูกน้องเก่าจากทางอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมมาร่วมทีมหากรับงานเป็นกุนซือคนใหม่ของปีศาจแดงแมนยูในครั้งนี้ ซึ่งทางเอริกเทนฮากนั้นกลายเป็นตัวเต็งที่จะได้รับงานแต่งตั้งเป็นกุนซือคนใหม่ของปีศาจแดงแมนยูของเรา หลังมีข่าวมาว่าทางบอร์ดบริหารของปีศาจแดงนั้นก็รู้สึกพึงพอใจในตัวของเขามากมาย หลังได้เรียกเขาเข้ามาให้สัมภาษณ์เป็นที่เรียบร้อย โดยล่าสุดทาง Daily Express นะครับผมสื่อชื่อดังของอังกฤษรายงานมาว่าถ้าหากเทนฮากได้รับงานเป็นกุนซือคนใหม่ของปีศาจแดงจริง สิ่งแรกที่เขาจะทำก็คือดึงตัว2ลูกน้องคนเก่าจากทางอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมมาร่วมทีมให้จงได้ ทั้งนี้อันโทนี มาติอุส โดสซันโตสปีกชาวบราซิล และก็ไบรอัน กราเวนสเบิร์กกองกลางทีมชาติเนเธอร์แลนด์มาร่วมทีม เนื่องจากเชื่อมั่นในฝีเท้า และเชื่อมาว่าทั้งคู่นั้นจะมาทำให้ผลงานของทีมนั้นดีขึ้น สำหรับทางอันโตนิโอวัย 22 ปีทำไปได้ทั้งสิ้น 23 ประตูกับอีก 10 แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด 33 นัดรวมทุกรายการให้กับทางอาแจ็กในฤดูกาลนี้ ส่วนกาเวนสเบิร์กนั้นเพิ่งจะอายุ 19 ปีเท่านั้น แต่ก็กลายเป็นตัวหลักในแดนกลางของอาแจ็กลงเล่นไปได้ทั้งสิ้น 37 นัดรวมทุกรายการในฤดูกาลนี้ ซึ่งซัดไปแล้ว 2 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์นั่นเองครับ เป็นในว่างานนี้นะฮะ ดูแล้วเนี่ยเทนฮากก็ประมาณ 98% แล้วที่มีโอกาสจะได้คุมแมนยูและเขาจะดึงนะครับผมทีมงานของเขามาด้วยนั่นเอง ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แม่นแค่ไหนเนี่ย 5 วาทะมูรินโญ่สมัยคุมแมนยูกับความจริงในวันนี้ เรามาเริ่มกันด้วยที่1กันก่อนครับกัน ปอลป๊อกบาคือไวรัสเขาไม่ใช่ผู้เล่นของทีมหรอกนะ แต่ความจริงในวันนี้กลับมาอยู่กับทางแมนยูและกำลังจะครบ 6 ปี ยังไม่เคยมีฤดูกาลไหนที่โชว์ฟอร์มน่าประทับใจ ไม่คุ้มค่าตัว 89 ล้านปอนด์แถมยังไม่ยอมต่อสัญญาใหม่ โดยทำท่าว่าจะย้ายออกไปแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์นี้ จะมาคนที่ 2 ก็จะเป็นอองโตนี่มาซิยาน เป็นผู้เล่นที่ขี้เกียจและต้องการจะย้ายออกจากทีมเป็นอย่างมาก ซึ่งความจริงวันนี้ ออกอาการเฉยชาจะถูกทางรัฐบังนิกนั้นเฉยเมย จึงย้ายออกไปอยู่กับทางเซบีย่าในรูปแบบการยืมตัว และเตรียมถูกเลนหลังค่อนข้างจะแน่นอนอยู่แล้ว ต่อมาคนที่ 3 ก็จะเป็นมาคัส แรชฟอร์ด ไม่มีทางเป็นกองหน้าตัวหลักของแมนยูได้หรอกนะ ซึ่งความจริงในวันนี้ฟอร์มตกอย่างน่าเกลียด ฝีเท้าก็ไม่พัฒนาไปไหน และก็หลุดจากตำแหน่งตัวจริงเป็นที่เรียบร้อย ต่อมาข้อที่ 4 ก็จะเป็นลุคชอเล่นไม่ได้และเป็นตัวเลือกอันดับที่ 4 ตำแหน่งแบ็กซ้าย แต่ว่าความจริงวันนี้ฤดูกาลที่แล้วนะฮะเหมือนกลับชาติมาเกิดใหม่ก่อนจะฟอร์มการเล่นในฤดูกาลปัจจุบันนี้จะตกลงไปอีกครั้งและข้อสุดท้ายข้อที่ 5 นะผมงานนี้อันดับที่ 2 ในพรีเมียร์ลีกบริการ 2017 ถึง 2018 ถือเป็นหนึ่งในความสำเร็จส่วนตัวแต่ความจริงวันนี้นั้นทางนรอมโอเรกุนชาทำได้อันดับ 2 เหมือนกันแต่ปัจจุบันอยู่อันดับที่ 6 โดยโอกาสในการหลุดท็อป 4 ค่อนข้างจะสูงมากเลยนะในครั้งนี้ นี่ก็เป็นการพูดถึงนะฮะ 5 ข้อเท็จจริงสมัยทางน้ำมูมูรินโญ่เป็นคนพูดเอาไว้แต่ปัจจุบันนั้นก็มีทั้งเดาถูกและก็เดาไม่ถูกแต่ว่าต้องรอดูกันต่อไปว่านักเตะเหล่านี้จะทำยังไงต่อไปในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดนั่นเอง แล้วมาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ โรมาโน่เผยเซบีย่าไร้แผนซื้อมาร์ซิยานนะ โดยทางฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวคนดังรายงานมาว่าเซบีย่าทีมดังของสเปนไม่มีแผนที่จะคว้าตัวอองโตนี่มาร์ซิยานมาร่วมทีมถาวรในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยแข้งทีมชาติฝรั่งเศสมาค้าแข้งในถิ่นรามอนซันเชสพิควร ด้วยสัญญายืมตัวเมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาแต่จนถึงตอนนี้ทำได้แค่ประตูเดียวกับอีก1แอสซิสต์จาก 8 เกมที่ผ่านมาท่ามกลางข่าวมาว่าเจ้าตัวนั้นเริ่มไม่มีความสุขในลาลิกาสเปน ขณะเดียวกันนะฮะกับแฟนบอลของเซบีย่าเองก็เริ่มไม่พอใจฟอร์มการเล่นของมัสยานคนนี้โดยเฉพาะในเรื่องของความทุ่มเทในสนามที่แฟนวิพากษ์วิจารณ์มาตั้งแต่สมัยอยู่กับทางแมนยูแล้วซึ่งล่าสุดทางโรมาโน่เองก็ได้เผยมาว่าทีมดังของสเปนนี้ไม่มีแผนที่จะดึงมัสยานมาร่วมทีมแบบถาวรในช่วงซัมเมอร์นี้ได้เลยในขณะที่เงื่อนไขในการยืมตัวนั้นก็ไม่ได้ระบุออปชั่นสำหรับการซื้อขาดเอาไว้ด้วยอีกนะ ซึ่งสัญญาของมักซิยานกับทางแมนยูมีถึงปี 2024 คาดกันว่าเจ้าตัวนั้นจะรอดูว่าผู้จัดการทีมคนใหม่ของทีมจะเป็นใครค่อยตัดสินใจกันอีกครั้งในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แฟนผีใกล้ได้เฮเทนฮากรอฟังข้อมูลสำคัญจ่อตกลงนั่งกุนซือใหม่แมนยูในครั้งนี้ โดยงานนี้ความคืบหน้าของดีลระหว่างเอริกเทนฮากและก็แมนยูใกล้จะเป็นความจริงมากขึ้นทุกที ซึ่งเหลือข้อมูลอีกไม่มากมายนักที่ทางว่าที่กุนซือคนใหม่ก็รอฟังอยู่นะ ซึ่งงานนี้ภายหลังจากที่มีการรายงานข่าวมาว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาบอร์ดบริหารของแมนยูได้เรียกเอริกเทนฮากกุนซือของทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเข้ามาสัมภาษณ์งานตำแหน่งผู้จัดการทีมคนต่อไปของสโมสรที่จะมีการแต่งตั้งในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ซึ่งทางซันสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อดังของอังกฤษรายงานมาว่าในเวลานี้ แมนยูนั้นก็มีการเริ่มที่จะพูดคุยกับทางต้นสังกัดของเอริกเทนฮากแล้วในเรื่องของการฉีกสัญญามาร่วมงานกับทางถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดปีหน้า ซึ่งมีการรายงานมาว่าการพูดคุยของทั้งสองทีมนี้เริ่มมีความคืบหน้าไปบ้างแล้ว แม้ว่าจะมีบางเรื่องที่ยังตกค้างและตกลงกันไม่สำเร็จ แต่คาดการณ์กันว่าจะมีความคืบหน้าสำคัญเพิ่มเติมในเร็ววันนี้ ซึ่งนอกจากนี้ระหว่างสโมสรและตัวกุนซือเองก็ได้มีการพูดคุยกันไปมากแล้ว ซึ่งทางฟาบริซิโอ โรมาโน่หน่วยข่าวฟุตบอลชื่อดังรายงานข่าวมาว่า แม้บอร์ดบริหารของสโมสรจะชื่นชมในตัวของเทนฮากเป็นพิเศษ แต่ทางตัวของกุนซือกำลังรอฟังหนึ่งในข้อมูลสำคัญของซีซั่นหน้า นั่นก็คืองบประมาณในการเสริมผู้เล่นของทีม และแผนการในช่วงซีซั่นหน้ามาว่าจะเป็นเช่นไร ซึ่งคาดการณ์กันว่าหลังจบฤดูกาลนี้ จะมีการเปิดตัวกุนซือใหม่ของทัพปีศาจแดงทันที เพื่อมีเวลาในการให้กุนซือใหม่นี้ได้เตรียมทีมสู้ศึกในซีซั่นหน้ากันต่อไป นะผมเป็นว่างานนี้ขอให้เป็นเช่นนั้นก็แล้วกัน เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ตีเลมองแย้มเรื่องอนาคตหลังมีข่าวอาร์เซนอลและก็แมนยูสนใจดึงมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยการที่ทางยูริตีเลมองกองกลางของทางเลสเตอร์ซิตี้ออกมาเปิดเผยถึงอนาคตในการค้าแข้งของตน โดยยืนยันมาว่าเขานั้นต้องการจะลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในขณะที่มีข่าวเชื่อมโยงกับบรรดาทีมชั้นนำในพรีเมียร์ลีกซึ่งดาวเตะทีมชาติเบลเยียมเหลือสัญญาจนถึงปี 2023 หลังจากที่เขาไม่สามารถบรรลุข้อตกลงฉบับใหม่กับต้นสังกัดได้ทำให้มีข่าวเรื่องการย้ายทีมออกมาในช่วงหลัง โดยมีชื่อของอาร์เซนอลและก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในครั้งนี้ ที่มีข่าวต้องการจะดึงตัวไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยการรายงานระบุเลยว่าเลสเตอร์นั้นอาจยอมรับข้อเสนอจำนวนกว่า 35 ล้านปอนด์แทนที่จะเสียนักเตะไปแบบฟรีๆหลังหมดสัญญา อย่างไรก็ตามกองกลางวัย10 ปีรายนี้ ก็ได้เปิดเผยถึงอนาคตในการค้าแข้งของตนเองเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาว่า ผมนั้นไม่ได้รู้สึกกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องการย้ายทีม ผมต้องการทำผลงานให้ดีสุดนะ ในซีซั่นนี้ และก็พาทีมคว้าอันดับดีที่สุดเท่าที่ทำได้ แต่แน่นอนว่าผมต้องการจะไปเล่นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก มันก็เหมือนกับนักฟุตบอลคนอื่นเขา นั่นแหละครับ เขาถามว่าผมเนี่ยพร้อมจะย้ายไปร่วมทีม หรือว่าเล่นกับทีมระดับท็อปของยุโรปหรือไม่ ผมพร้อมที่จะแสวงหาสิ่งที่ดีที่สุดในอาชีพการค้าแข้งอยู่แล้ว เรานั้นจะได้เห็นกันว่าจะเกิดอะไรกันขึ้นในช่วงซัมเมอร์นี้ หรือซัมเมอร์หน้ากันแน่ เป็นว่างานนี้ไม่แน่นะผมยูริเตเลมันนี้เริ่มเคลื่อนไหวแล้ว อาจจะได้เห็นเขาที่ย้ายทีมในเร็ววันนี้ก็เป็นได้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แข้งผีสารภาพเล่นกับทางทีมชาติสนุกกว่าแมนยูหลังอังกฤษเฉือนสวิส โดยดาวเตะของทางแมนยูรายหนึ่งนะฮะออกมาสารภาพอย่างตรงไปตรงมาว่าสนุกกับการเล่นกับทางทีมชาติอังกฤษมากกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังเกมกระชับมิตรนัดเมื่อคืนที่ผ่านมา ซึ่งคนนั้นก็คือลุคชอยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่าเขานั้นสนุกกับการเล่นกับทางทีมชาติอังกฤษมากกว่าแมนยูซะอีก หลังจากที่เขาเพิ่งจะมีบทบาทสำคัญในชนะเหนือสวิตเซอร์แลนด์ โดยแบ็กซ้ายที่ไม่ได้เล่นกับทางสโมสรเลย ตั้งแต่เกมที่เสมอกับทางวัตฟอร์ดไป 0-0 เมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา อยู่ถูกที่ถูกเวลาช่วยทำประตูตามตีเสมอในเกมที่สนามแวมบลีย์ซึ่งอังกฤษเอาชนะไปได้ 2-1 โดยที่ทางแฮร์รี่เคนทำสถิติยิงประตูเทียบเท่ากับทางเซอร์บ๊อบบี้ชาร์ลตันคือ 49 ประตูจากการยิงจุดโทษเข้าไปในเกมนัดเมื่อคืนที่ผ่านมา โดยชอเนี่ยไม่เคยกลัวที่จะพูดถึงความในใจของเขาในการรับใช้ชาติและในการให้สัมภาษณ์กับทางสกายสปอร์ตเขาได้เปิดเผยเกี่ยวกับความยากลำบากที่เขาต้องเผชิญที่โอลด์แทฟฟอร์ดตลอดฤดูกาลนี้และก็ยอมรับว่าการออกมาอยู่กับทีมชาติอังกฤษนั้นคือการปลดปล่อยสภาพแวดล้อมที่นี่แกเร็ธ เซาเกตสร้างขึ้นมาทำให้สนุกไปกับมันอยู่เสมอ เมื่อผมมาที่นี่มันเป็นเรื่องของความสนุกและก็การเล่นเกมด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของผมเราทุกคนรักการเล่นให้ประเทศของเราและเมื่อเราอยู่ที่นี่เราทุกคนนั้นมุ่งความสนใจไปสิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ผมเจ๊ชอของเรานะฮะก็เริ่มบ่นเป็นเสียงเดียวกันแล้วว่าไม่ไหวไม่ไหวเล่นกับทางทีมชาติสนุกกว่าเล่นกับสโมสรซะอีกและนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ